ดูปัญหาของพี่นะคะก็คือเวลาทำกิจกรรมหรือว่าทำงานตามปกติอะตอนนี้นะคะคือจะเจ็บหัวเข่ามากเลยค่ะลุกเดินเหินนะมันไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อนนะคะรู้สึกมันไม่สบายตัวแล้วก็ทรมานมากๆใช้ชีวิตไปตามประจำวันไม่ได้เลยค่ะ การรักษาด้วย BIO PRP มีความปลอดภัยสูงค่ะเพราะว่าใช้เลือดของเราในการรักษาในการเยียวยาให้หายเร็วขึ้นค่ะการรักษาต้องใช้ความชำนาญของแพทย์ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะและที่ Be Wellness Clinic มีทีมแพทย์ที่ชำนาญเฉพาะทางในการทำหัตถการเราจึงมั่นใจในประสบการณ์ค่ะโดยเฉพาะเคสหรือว่าตำแหน่งที่ยากๆคุณหมอก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้
อาการตรงนี้น่าจะเกิดจากการที่น้ำหนักช่วงนี้ขึ้นค่อนข้างเร็วด้วย พอน้ำหนักตัวขึ้นเยอะเนี่ยการกดที่หัวเข่ามันจะมากขึ้น หัวเข่าอาจจะต้องรับน้ำหนักตัวมากขึ้น เลยทำให้มีอาการปวดเข่าได้นะคะ ถ้าหากว่าช่วงนี้มันปวดเข่าเยอะเราอาจจะออกกำลังกายได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็อาจจะช่วยกันคุมอาหารปรับเมนูอะไรอย่างนี้นิดนึงลดหวานหวานลดแป้งแป้งนิดหน่อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีทางเลือกเนาะเป็นการฉีดตัวเกล็ดเลือดเข้มข้นหรือตัว พี อาร์ พี นะคะ โดยการที่เราเจาะเลือดคนไข้แล้วก็เอาเลือดเนี่ยไปเข้าเครื่องปั่นให้เกิดการแยกชั้น แล้วเราก็จะใช้เฉพาะชั้นที่เป็นตัวเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยฉีดเข้าไปในหัวเข่า แล้วตัวเกล็ดเลือดเองเนี่ยก็จะไปช่วยกระตุ้นให้ผิวข้อเนี่ยเกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูบริเวณที่มันมีการสึกการบาดเจ็บได้นะคะ แล้วก็ลดการอักเสบลดอาการปวดได้
คุณหมอบอกว่าจะเริ่มรู้สึกเห็นผลในสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปอาการที่ปวดที่เราเคยมีก็จะบรรเทาลงค่ะ ใครที่มีปัญหาปวดเข่าเหมือนพี่ดานะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะแนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอที่ Be Wellness Clinic ค่ะ